ครับ สวัสดีครับ พบกับบ่าวโหลนในช่องบักโหลน ชาแนล ครับ วันนี้พามาเบิงพญาจงอางครับ มันสิมีต้นด่างบ่ครับเนี่ย <laughs> เบิ่งทรงเราคือบ่คือหรอกครับ ผมจำไว้เกือบเดือนแล้วครับ เกือบเดือนแล้ว แตกหนอมาแล้ว แตกหนอมาแล้ว ขึ้นมา ใบแรกๆมันก็สิเป็นจังซี่ครับ แต่ว่าตอนออกมาก็สิมันสิเหลืองๆจักหน่อยครับ มาลุ้นด่างเบิ่งครับ มาลุ้นด่างเบิ่งมันสิด่างบ่ มันสิเหลืองคือของเพิ่นบ่ ผมว่ามันสิบ่ด่างดอกครับ <laughs> ผู้ใดก็เห็นก็อย่าฟ้าวซื้อนะครับ ถ้าไปเห็นจังซี่ นี่ นี่จากประสบการณ์ของผมดอกคือการบ่สมบูรณ์ครับ มันบ่แม่นด่าง ถ้ามันด่างมันก็สิด่างเลย คือเอามาลุ้นมาลุ้นเบิ่งครับ มาลุ้นเบิ่งครับ นี่ คือจังซี่ ลุ้นด่างลุ้นด่าง แต่ถ้าด่างก็หน่วยสุดยอดเลยครับ แต่มันมีด่างของมันจริงๆก่อนในพันธุ์ของมันจริงๆก็มีอยู่ครับ มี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 ผู้ขายอยู่ แต่ก็แพงพอสมควรอยู่ครับ อันนี้ผมมาลุ้นเสือ ผมก็หาต้นเหลืองๆแล้ว เอามาลุ้นเบิ่งครับ หลายต้นนะครับ นี่มันก็มีห้อยด่างอยู่ การดำแน่การขาวแน่การไล่แน่ อันนี้ต้นมหัศจรรย์ครับโมเมนต้น <laughs> มาเบิ่งนั่งนี่ครับครับ มาเบิ่งต้นนี้ครับ นี่ใบแรก หลังจากเพาะมามันก็สิมีห้อยซ้ำเล็กน้อยครับ ลมพัดขึ้นมาใหม่ครับ ผมตัดยอดมันถิ่มหมด เลี้ยงนออย่างเดียวครับ น้องจะขึ้นมามันยังมันสมบูรณ์มาได้ครับ แต่ยังไม่มีตัวตัวใบดำดอก มันมีตัวใบดำครับใบใบทองดำนะ เรียกบอนดำสตูลนะ มันมีครับ คือกันกับบอนดำสตูลนะ เอามาลุ่นด่างมั้งครับเอามาลุ่นด่างสายลุ่น ปลูกไว้สั่นละครับ สายลุ่นอย่างเดียวครับ หลายต้นเติบเลยครับเกือบสามสิบ สามสิบปุ่นมั้งเกือบสามสิบตุงนะมั้งครับ เปิดว่ามันยอดมันสีขาวเหลือง โมเมนนอกครับนี่ ยอดมันทันแก่ มันก็สิมีรุ่นอยู่ต้นนี้แหละครับ คือคือคืออยู่ ก็ต้องเบิ่งยอดต่อไปครับ มันสีเหลืองบ่ เนื้อน่ะขึ้นมัดก็มีครับ ยังแตกใบอ่ะมันแทงหลอด ยังแทงหลอดอยู่กับหลายต้น มารุ่นมันสิหรอครับ สายปลูกสายรุ่น แต่มัน เพราะว่าส่วนมากก็เป็นมาจากธรรมชาติครับ อันนี้ก็มีฟักละเห็นไหมครับแต่ผมได้มาต้นใหญ่ขนาดไหนต้นมันมีฟักละมามานำแล้วครับ เดี๋ยวฟักมันเนี่ยก็ผมก็จะไปเพาะทิ้งไว้ครับ เพราะว่าตอนผมมามากครับผมก็จะคัดต้นอย่างสีมากครับ ต้นเหลืองๆสีแล้วแต่มันมันเหลืองธรรมชาติของมันเองหรือว่ามันสีเหลือง แต่ว่าถามว่าถือยาบ่บ่มีครับบ่มีบ่มียาครับบ่มียาหมองผมไปเอาบ่มียา เพิ่นบ่ได้ฉีดยาครับ ถามว่าฉีดยาบ่บ่มีบ่มีบ่มียาครับ ยาฆ่าหญ้าบ่มีเลยครับหมองนั้นปลอดภัยได้ ใส่แต่เครื่องตัดหญ้าอย่างเดียวครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับมาเบิ่งสายรุ่น อ่าพญาจงอางด่างด่างด่างรุ่นรุ่นด่างครับรุ่นด่างรุ่นด่าง ครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ